นี่แหละครับนี่เขาเอิ่นไข่แมงดาเนาะครับเนาะ
แต่ไม่มาสิ
ได้หลายครับอันนี้ได้หลายอยู่ครับนี่ เอ้า ใจล่ะ ครับสวัสดีครับมื้อนี้วันนี้ครับ นี่ครับอยู่กลางทงคือเก่าครับมื้อนี้ พุ่นนกห้อง อยู่เทิงพุ่นครับนกบินอยู่บนห้อง หาหมู่กัน มื้อนี้วันนี้สิพามานี่ครับมา พาทีมงานมาสอนครับ จักเป็นสอนเอาหยังหรอกครับจังมาเบิ่งกันมัน มีปะ โอ้เป็นหวก นี่ครับหวก สอนเอาหวกได้ครับเด้อ นี่แหละครับน้ำน้ำจังสี่ละน้ำขอนจังสี่เอาเจาะแอะแจะจังสี่แหละครับนี่ มาหากัน บรรยากาศกันอยู่กลางทง โอ้ดอยก็แม่นงามครับ พวกไม้ เพิ่นปลูกลำไยครับ โอ้นี่ครับตัวหวกหวกได้ไหม
หวก
หวกหน่อย
กบตัวนี้
เห็นแล้วครับ นกกับห้องกัน จะมาติดตามมวลๆครับมื้อนี้ครับ ว่าสิได้แม่งอย่างแน่เนาะ แต่หลายผู้หลายคนอยู่ครับมา ครับสอนไปจังสิ
เดี๋ยวถอดรองเท้า
โอ้นี่บ้านนี้ในหลายแน่จังนะแมงคีโซกับมีครับนี่ที่ตายอยู่นี่เขาเอิ้นแมงคีโซครับนี่
คือคือขาด
นี่ครับ
มันจะเป็นตัวใหญ่
ตัวใหญ่กว่าบ้านเฮาเลยเด้เนาะ
แขนขาเลย
เป็นหัวกบบ่ เป็นหัวกบครับนี่เป็นลูกออดมัน เป็นลูกตัวน้อยๆมัน ไปสิพาไปท่องเที่ยวบางทั้งผลครับบัดนี้ โอ้นกกับห้องดีครับมันบินเซินอยู่ บินหาคูมัน นี่ครับ โอ้บินดีครับ นี่หมูนี่ก็สอนได้หมดได้ครับนี่เพิ่นก็สอนยำมาแล้ว ลูกกบลูกเขียดเพิ่นก็ ไข่ไว้ นี่แหละครับวิถีชีวิตหาอยู่หากินบ้านเฮาเนาะ เอาไปหมก
โอ้ยเนาะ
<laughs> ได้บาทละนิดละน้อยเนาะ
อืม ละนิดละน้อย
โอ้นี่แหละครับหมองซอนครับนี่
เป็นหัวกบ
ก็ได้ห่างๆนี่แหละครับสอนอยู่ไกลๆไล่ลื่นล่มเพิ่นนี่แหละครับอันนี้จุดนี้ไล่ลื่นล่มนะครับ
อืม เป็นหัวกบ
อ่าเนี่ยไล่ลื่นล่มเขาเจ้า ที่ดังๆในทีวีนั่นแหละครับ อยู่ข้างรีสอร์ทไล่ลื่นล่มเขาเจ้าเลยครับเฮามาหาอยู่หากิน มาแดนทินเขาเจ้าเลยครับ นี่แหละ หาอยู่หากินกันไปยังสิ ไปไป
พูดอ่ะ
โอ้นี่นะครับ
หัวจบหัวเขียด
หมดเขียด มันมีแต่ขี่กันขาก
<laughs> บ่ มีแต่หัว
กบกบ
มีแต่หัวกบ
เอ
ไปล้านเดี๋ยวขึ้นนานมาพี่
แล้วเอาอยู่หันแขนแขนเนี่ยนะ
เออหัวกบ
ว่ามีแมงดาเนาะ
อันอันอันฝนตกมือที่แหลกหลายว่าสั่นเขาเจ้าว่าเขาเจ้าได้หลายบ้านนี่
แมงดาบ่
เออ
อืม
นั่งได้ก็ได้กบก็ได้มันตกมือเดียวมันหลายเลยน้ำ น้ำตกมือเดียวหลายเลยเล่นหลายมาตลอด
โอ้มันบินเห็ดอย่างนอนนกทีเนาะ บินเล่นกันนี่ ปีปิดปีปิดปีปิดอยู่นี่ นี่ครับมาเบิ่งลูกสมุนกันบัดนี้ ในพานทั้งสามเฮาแต่ตอนจกกบพุ่นละครับ ได้กันบ่ได้นี่ ฮะ โอ้ยยังดู นี่ครับหอกน้อย นี่หอกน้อยกันครับนี่ สามเสี้ยนเท่านี่สามเสี้ยนน้อยๆนี่ ครับตักโพไปจังสี่ครับ โอ้มันนี่หลายนี่นี่ว่าหอกกบ นี่นะครับหอกกบนี่ มันใหญ่มากก็จะเป็นกบเป็นโตใหญ่ๆแหละครับนี่ นี่ก็เป็นโตน้อยอยู่เพราะท่านมีแข้งมีขาอยู่ หางพระท่านหดอยู่ ครับบรรยากาศโอ้บรรยากาศดีครับ กลางทงกลางทานี่ครับ คนนะ
เอาวิ่งน้ำน้ำข้างแล้วเอาน้ำข้างเอาวิ่ง
นี่ครับ นี่ครับ คนนะ บรรยากาศโอ้งามครับครับ ทั้งบนทั้งใดลื่นล่ม โอ้บรรยากาศงามครับครับนี่ นี่ครับดอย ดอยเป็นหน่วยเลยครับนี่ นี่นะครับปูหน้าครับปูหน้าขาเก ตัวแม่ย่างดีครับ ปูติ นี่ครับบ่เอาใจกับคูเนาะ
อืมบ่ได้เอากูมานำ
นี่ครับปล่อยมัน โอ้ได้เต่า มันจะมีแม่มันจะได้นี่ เอ้า ใจล่ะ โอ้เต่าครับนี่ ในเต่าหน้าเลยครับเด้อ
โอ้
โอ้โดดครับโดด
เต้นเต้นเต้น ตุ้งแดงตุ้งแดงเป็น
หมอกหน่อยนี่นะครับวิถีชีวิตหาอยู่หากินเนาะเอาไปอูครับ ไปอูไปแกง หลายติวันนี้โอ้หวกหน่อยไหมครับ ตัวใหญ่กับโดดมีขาแล้วต้นน่ะ มีขาแล้ว โอ้ได้หวกแก้วครับจุดนี้มันเป็นน้ำใสๆเด้อ โอ้หวกไงหวกขี้ตมต้น
มันเป็นหยัง
แข่งยังเสียครับนี่แข่งเอาหัวแก้วเนาะ หัวแก้วนี่สิตัวใสๆครับ ได้หลายบ้างวัน นี่ครับเนี่ยตัวใสๆแบบนี้เดี๋ยว นี่ โอ้ตัวงามเนาะ
อืม
ตัวงาม
มีขี้
ได้หลายครับอันนี้ได้หลายอยู่ครับนี่ โอ้นี่แหละครับ โอ้กล้องจับอะไรเลยตัวน้อยหลาย <laughs>
นั่นแหละ
คนน่ะโอ้ยคนน่ะ หลายอยู่ครับหลายอยู่แต่มันตัวน้อยมันท่านใหญ่ตัวนี้ หลายอยู่ครับหลายอยู่ ถือว่าหลายครับหม่องนี้แต่ว่ามันตัวท่านใหญ่เนาะถ้าตัวใหญ่ก็สิเป็นหอบพุ่นละ ขอนพุ่นนะ ลิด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 เลยครับเนี่ย โอ้ก็ถือว่าได้อยู่ครับนี่ เดี๋ยวที่เพิ่นมามันบอดน้ำแนบน้ำแนบนี่ นี่แหละครับ ตัวหวกแหละครับนี่หวกเขียดด้วยครับนะถ้าหวกกบมันสิตัวใหญ่กว่านี้
ตัวนี้ตัวขาว ตัวดำน้ำดำตัวน้ำดำคือว่าเหรอ ได้ไหม
โอ้คุณนะ คุณนะ
เฮ็ดจังไดมันจังสิแสนเลย
จังบ่โดนขี้ตมติ ต้องเอาซีขี้ตมออกก้อนแหละ โอ้ หลายตัวมันขี้ตมหลายตรงนี้ นี่ก้อนขี้ตมก้อนหนึ่ง นี่นะครับการเอาหวกแล้วครับนี่ พอไปเขาก็ไปบีบขี้ปุ๋มมันออกครับขี้ปุ๋มไข่ๆนั่น บีบขี้มันออก โปเปโปเป น้ำมันไหลกับเข้าแข็งเอาครับ
น้ำหลายคนนั่น
น้ำไหลผด มันใครแมงดานี่มีบ่ <laughs> ครับพอดีห้องพ่อไข่แมงดาครับนี่ ถามว่าเบิ่งกันเด้อว่าสิมีโตป่ะ นี่นี่ไข่แมงดาครับนี่อยู่กอเข่านี่ นี่ครับเดี๋ยวจะขยายเบิ่งเนาะ นี่แหละครับนี่เขาเอิ่นไข่แมงดาเนาะครับเนาะ
แต่ไม่มาสิ
เออ เนี่ยไข่แมงดาเบิ่งแหน่มันสิมีโตป่ะ เดี๋ยวไปเอ้าอย่างคือเป็นขอหลอกแขแหลนึกว่าใคร เห็นป่ะเจะเห็นมัน มีป่ะ
บ่เห็นวะ
นี่มันมีไข่เด้มันท่านออกหน้า
เขาฉีดยาไม่ใช่หรอวะ
แต่เขาฉีดยาได้ไงนี่ ตั้งแต่ผลลงมานี่เขาฉีดยา ได้ตัวป่ะ
อืม
อ๋อก็มีตะไคร่ว่าแม่นมันตายหรอบ่
ก็ถูกฉีดยามันบ่
เนี่ยสอนหาแม่มันครับธรรมดาแม่มันสิอยู่ใต้ไข่ได้
อืม มันคนบินหนีหรอบ่
เออว่ามันไปติดไฟเขาเจ้าหรอ แม่มัน เห็นตะไคร่ครับบ่เห็นแม่มัน
คนที่แมงสิได้เพิ่นบ่ไปไกลปานนี้
อืม
ออนซ่อนพักหนวกนี่แหม ออนซ่อนพักหนวก นี่ไงทางลมดิ
เนี่ยไปจะใคร
โอ้ไหนตะไคร่
ไปละ
<laughs> นี่เลย
ตาดีแท้
จังไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจให้ด้วยครับเด้อขอบคุณที่เข้ามารับชมกันในวันนี้นะครับเด้อ คลิปหาสอนหวกครับ มื้อนี้วันนี้ก็ก้าวเข้ามาสวัสดีเด้อครับเด้อมื้อหลังจังมาเบิ่งกันว่าเฮาสิพาไปหาอหย่างครับมื้อมีโปรแกรมไปหาหลายอย่างอยู่ครับจังมากดติดตามกันไว้เด้อครับจังสิได้ เห็นกัน จังสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆเนาะครับเนาะ มื้อนี้วันนี้ก็ก้าวเข้ามาสวัสดีครับ